Topic ที่ 1 นะลูก สมบัติวงกลมเบื้องต้น ในที่นี้ครูจะพูดเฉพาะสมบัติบางสมบัติที่เรามักจะลืมหรือพลาดกันนะลูก สมบัติแรกคือสมบัติของคอร์ด อ่ะ หมายเลขหนึ่งก็คืออะไรลูก ถ้ามีคอร์ดอยู่หนึ่งคอร์ดใช่ไหมลูก มีจุดศูนย์กลาง เส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปตั้งฉากคอร์ดจะแบ่งครึ่งคอร์ดเท่ากันเสมอ สมบัติต่อมาสมบัติที่ 2 ลูก หลายคนไม่รู้นะลูกสมบัตินี้ ถ้าคอร์ดนี้ยาว A คอร์ดนี้ยาว A มุมที่จุดยอดตรงนี้นะลูกจะเท่ากัน คือมุมจะเป็นซีตานะลูก จุดยอดอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมเหมือนกันนะลูก ตรงนี้พิสูจน์ไม่ยากนะลูกครูเขียน proof ไว้ให้ดูในบางข้อนะลูก เนื่องจากเรารู้ว่าอะไรลูก ถ้าตรงนี้เป็น A ใช่ไหมลูก เราลากจุดศูนย์กลาง รัศมี RR กับอีกคอร์ดหนึ่งลูก ซึ่งยาว A รัศมีตรงนี้เป็น RR เหมือนกัน สามเหลี่ยมสองรูปเหมือนกันทุกประการใช่ไหมลูก มุมตรงนี้ก็เท่ากันสมมุติเป็น2ซีตานะลูก เพราะฉะนั้นเป็นไงลูก มุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็น 2 เท่าของมุมที่เส้นรอบรูปใช่ไหมลูก มุมตรงนี้จึงเป็นซีตา มุมตรงนี้จึงเป็นซีตานะลูก นี่คือบทพิสูจน์นะลูก นี่คือสมบัติของคอร์ด2ข้อนะลูก สมบัติต่อมาลูก สมบัติของเส้นสัมผัสใช้บ่อย tangent line ข้อที่ 1 มีวงกลมหนึ่งวง นี่คือเส้นสัมผัส นี่คือเส้นสัมผัส2เส้นใช่ไหมลูก ความยาวของเส้นสัมผัสตรงนี้จะเท่ากันคือ AA และมุมที่ลากจากจุดศูนย์กลางมายังจุดยอดจะเท่ากันคือเป็นซีตากับซีตาพิสูจน์ก็ไม่ยากนะลูก เหมือนเดิม มีวงกลม มีเส้นสัมผัส ปึ่งปึ่งจุดศูนย์กลาง ลากมาตั้งฉาก ลากมาตั้งฉาก ตรงนี้คือด้านร่วมใช่ไหมลูก ตรงนี้คือ RR ตรงนี้คือ A สามเหลี่ยมสองรูปเหมือนกันทุกประการด้วย ฉากด้านด้านใช่ไหมลูก ฉากด้านด้านเลยทำให้ ตรงนี้ยาว AA โทษนะลูก ตรงนี้เปลี่ยนจาก A เป็น B ตรงด้านร่วมนะลูกและมุมตรงนี้ก็เท่ากันคือเป็นซีตาซีตานั่นเอง ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 มาดูกัน คือมีวงกลมวงหนึ่งเส้นสัมผัส แล้วก็มีสามเหลี่ยม ถ้ามุมตรงนี้เป็นซีตามุมตรงนี้เป็นซีตามุมตรงนี้เป็นอัลฟา มุมตรงนี้ก็จะเป็นอัลฟาด้วย มาดูกันลูกพิสูจน์ให้ดูนิดหนึ่ง ชุดนี้พิสูจน์เยอะนิดหนึ่งนะลูก ครูบอกว่า ถ้าเกิดนี่คือจุดศูนย์กลางใช่ไหมลูก ครูลากรัศมีนะลูก ตรงนี้เป็นมุม AA ตรงนี้เป็น BB ตรงนี้เป็น CC นั่นแปลว่ามุมซีตาของเราเนี่ย โทษนะลูกซีตาของเราเนี่ยคือตรงนี้นะลูก คือ A บวก C นี่คือมุมที่เราต้องการหาใช่ไหมลูก เรารู้ว่าอะไรลูก สามเหลี่ยมรูปนี้มีมุม 2a บวก 2b บวก 2c เป็น 180 เพราะฉะนั้น a บวก b บวก c จึงเท่ากับ 90 แต่เนื่องจากมุมตรงนี้เป็น 90 นะลูก เพราะฉะนั้นมุมที่เราต้องการหาคือ 90 ลบ b นี่ 90 นี่ b นะลูก 90 ลบ b จึงเท่ากับ a บวก c ซึ่ง a บวก c คือซีตาตรงนี้เลยเป็นมุมซีตานั่นเองนะลูก ต่อมาลูก คือ normal line คือเส้นตั้งฉากนะลูก tangent line คือเส้นสัมผัส normal line คือเส้นตั้งฉากนะลูก normal line ก็คือให้ดูรูปนี้แหละ ครูเริ่มที่ A กับ C นะลูก ให้รัศมีของ A เป็น A รัศมีของ C เป็น C ตรงนี้จึงสูง C ตรงนี้จึงสูง A สามเหลี่ยมมุมฉาก ความสูงตรงนี้จึงเป็น A ลบ C นะลูก ตรงนี้ทั้งหมด A ตรงนี้ C ใช่ไหมลูก ตรงนี้จึงเหลือ A ลบ C ด้านนี้เป็น x เรารู้ว่า x กำลังสองบวก a ลบ c กำลังสองจะเท่ากับ a ด้านนี้ยาว a บวก c นะลูก ด้านนี้ยาว a ลบ c เท่ากับ a บวก c กำลังสอง x กำลังสองจึงเท่ากับ a บวก c กำลังสองลบกับ a ลบ c กำลังสองหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเป็นหน้าลบหลัง ก็คือ 2c คูณกับหน้าบวกหลังก็คือ 2a x จึงเท่ากับบวกลบ2 root ac แต่ x คือความยาวเป็นบวก จึงเป็น2 root ac ลักษณะเดียวกันนะลูก ตรงนี้คือ proof เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็น2 root bc ตรงนี้ก็จะเป็น2 root ab นั่นเอง ดูกันต่อลูก ที่ topic ที่ 2 ในหัวข้อวงกลมและเส้น วงกลมและเส้นเนี่ย ทฤษฎีที่ใช้ตรงนี้ก็คือ Power of point นั่นเอง ย่อว่า PP ก็ได้ลูก มีอยู่ 3 แบบ แบบที่ 1 คือมีคอร์ด AB ตัดกับคอร์ด CD ภายใน อย่างนี้ที่จุด P ครูลากเส้น AC กับเส้น DB นะลูก จะได้ว่ามุมตรงนี้เท่ากัน มุมตรงนี้ก็เท่ากัน นั่นแปลว่าเกิดสามเหลี่ยมคล้ายขึ้นมาใช่ไหมลูก เราจะได้ว่าด้านที่คล้ายกันคือ AP เนี่ยหารด้วยด้านนี้ใช่ไหมลูก 1 ขีดกับครูไม่เขียนมุมนะลูก ก็คือ DP จะเท่ากับ เมื่อกี้เอารูปนี้หารด้วยรูปนี้นะลูก ครูเอา CP หารด้วย BP จะได้ว่า AP คูณ BP จะเท่ากับ CP คูณ DP นั่นเอง มาดูกันลูก AP คือตรงไหนลูก AP คือตรงนี้ คูณกับ BP ก็คือตรงนี้ นี่คือเหลืองคูณกัน จะเท่ากับ CP คือเขียว คูณกับ DP ก็คือเขียว เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือจุดตัดนั่นเองนะลูก บนคอร์ดเดียวกันเนี่ยจะโดนจุดตัดแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใช่ไหมลูก ให้ทั้งสองส่วนคูณกันจะมีค่าเท่ากันนั่นเอง แบบที่ 2 ลูก เมื่อกี้คือทั้งสองคอร์ดอยู่ภายในนะลูก แบบที่ 2 คอร์ดหนึ่งเป็นไงลูก ตัด 2 ครั้ง อีกคอร์ดหนึ่งเป็นเส้นสัมผัส ตรงนี้เหมือนเดิมนะลูก เป็น A B ตรงนี้ C กับ D อยู่จุดเดียวกัน ตรงนี้เป็นจุด P ครูลากเส้นเหมือนเดิม เรารู้ว่าถ้าเกิดมุมตรงนี้เป็นซีตามุมตรงนี้ก็เป็นซีตาเกิดสามเหลี่ยมคล้ายขึ้นมาใช่ไหมลูก เพราะมุมตรงนี้ใช้ร่วมกัน A P C ตรงนี้ซีตาคล้ายกับ ตรงนี้คือมุมร่วม ตรงนี้คือซีตา B C P เริ่มต้นเหมือนเดิม ครู AP หารด้วย CP จะเท่ากับ CP หารด้วย BP จะได้ AP คูณ BP จะเท่ากับ CP กำลังสองนั่นเองนะลูก มาดูกัน เหมือนเดิม AP คือระยะจากจุดตัดเหมือนเดิมนะลูกไปยังจุด A ในขณะที่ BP ก็คือจากจุดตัดไปยัง B สังเกต A กับ B เนี่ยอยู่บนคอร์ดเดียวกันนะลูก แต่ต้องลากไปยังจุด P คือจุดตัดเสมอเหมือนเมื่อกี้นะลูก A ลากไปจุด P B ลากไปจุด P นี่ก็เหมือนกัน A ไป P B ไป P เท่ากับ CP กำลังสองก็คือเอา CP คูณกับ CP นั่นเอง ไม่ยากนะลูก ตัวละครที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ก็คือจุดตัดนะลูก แบบที่ 3 บ้างลูก แบบที่ 3 เป็นอย่างนี้ ไปตัดกันข้างนอก นี่คือ A B C D P อย่างนี้ ครูลากเหมือนเดิม นี่ นี่ มุมนี้เท่ากัน มุมนี้ร่วมกันอยู่แล้วใช่ไหมลูก เกิดสามเหลี่ยมคล้ายเหมือนเดิม A P D คล้ายกับ ตรงนี้ก็คือ B C P อย่างนี้นะลูก เราจะได้ว่า AP หารด้วย CP จะเท่ากับ DP อยู่ระหว่างสองขีดกับไม่เขียนนะลูก กับ BP จะกลายเป็น AP คูณ BP เท่ากับ CP คูณกับ DP เหมือนเดิมนะลูก ดูกันลูก ตัวละครที่สำคัญที่สุดคือจุดตัดเหมือนเดิม จุดตัดไป A คูณกับจุดตัดไป B จะเท่ากับจุดตัดไป C คูณกับจุดตัดไป D จริงๆ ก็คือสูตรเดียวกันทั้งหมดนั่นเอง ดูกันต่อลูก ที่ topic ที่ 3 เรื่องของวงกลมและสามเหลี่ยม ดูกันนะลูก หัวข้อย่อยแรกก็คือ วงกลมที่อยู่ในสามเหลี่ยม เรามีรูปสามเหลี่ยมอยู่หนึ่งรูป แล้วครูก็มีวงกลมกลมมากๆ รัศมี r เล็ก ลากไปตั้งฉากนะลูก r เล็ก r เล็ก ด้านนี้ยาว A B C ครูลากเส้นขึ้นมา 3 เส้นนะลูก จะเกิดสามเหลี่ยม 3 รูปนะลูก เริ่มต้นนะลูก ครูต้องการพื้นที่ทั้งหมดนะลูก ก็คือ A จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานในที่นี้ก็คือคูณ B คูณกับสูงก็คือคูณ R บวกกับรูปที่ 2 ก็คือรูปนี้ นี่ เศษ1ส่วน2 C คูณ R อีกรูปหนึ่งก็คือเศษ1ส่วน2คูณ A คูณ R จะได้ว่า r ส่วน 2 คูณ a บวก b บวก c จะเท่ากับ a เพราะฉะนั้น r จะเป็น 2a ส่วนด้วย a บวก b บวก c หรือ a หารด้วย a บวก b บวก c ส่วน 2 ซึ่งตัวนี้ก็คือ s ในฮีรอนนั่นเอง เรามักจะใช้สูตรนี้กันนะลูก รัศมีเท่ากับรัศมีวงกลมนะลูก นี่คือรัศมีวงกลม ตัวนี้คือพื้นที่สามเหลี่ยมนะลูก จะเท่ากับ 2a หารด้วย a บวก b บวก c ที่ครูใช้ r เล็ก เพราะวงกลมวงนี้มันอยู่ในสามเหลี่ยม จินตนาการว่ารัศมีมันเล็กแล้วกันนะลูก ตรงนี้ขอเกินไปนิดนึงลูก สมมุติว่าครูลากเป็นอย่างนี้ นี่คือวงกลมที่สัมผัสทั้ง 3 เส้นเหมือนเดิม คือเส้นนี้ เส้นนี้นะลูก แล้วก็เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ แต่อยู่ภายนอก เป็นการสัมผัสแบบภายนอกนะลูก วงกลมวงนี้มีรัศมีเท่ากับ RC นะลูก ครูให้เกินหลักสูตรไปนิดนึงนะลูก RC จะเท่ากับ A ส่วนด้วย S ลบ C เช่นเดียวกันนะลูก RB จะเท่ากับ A ส่วนด้วย S ลบ B RA ก็จะเท่ากับ A ส่วนด้วย S ลบ A นั่นเอง แต่ไม่ค่อยจะเจอนะลูก นี่ก็คือวงกลมรัศมี RB ส่วนนี้ก็คือวงกลมรัศมี ครูวาดไม่ค่อยจะสัมผัสเลย RA วงกลมในสามเหลี่ยมจบลงแล้ว ต่อมาก็คือ สามเหลี่ยมในวงกลมบ้างลูก มาดูสามเหลี่ยมในวงกลมกันนะลูก มีวงกลมแล้วก็มีสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมยาว A B C เหมือนเดิม มุมตรงข้ามมุม B เป็นเบต้าแล้วกันนะลูก เริ่มต้นนะลูก ครูลาก ครูสร้างจุดศูนย์กลาง O แล้วก็ลากรัศมี R R เรารู้ว่าอะไรลูก รู้ว่าถ้ามุมที่เส้นรอบวงเป็น B หรือเบต้าเนี่ย มุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็น 2B หรือ 2 เบต้า แต่เราลากมาแบ่งครึ่งคอร์ด และจะแบ่งมุม 2 มุมนี้ให้เท่ากันด้วย อุ้ย ขอกลับไปที่เริ่มต้นเลยลูก นั่นแปลว่าถ้าเกิดครูลากอย่างนี้ มุม 2 มุมนี้จะต้องเท่ากันด้วยนะลูก กลับไปใหม่ เราจะได้ว่าอะไรลูก สามเหลี่ยมรูปนี้ ตรงนี้เป็น B หรือเบต้า ตรงนี้จะเป็น B ส่วน 2 ตรงนี้เป็น R จากอัตราส่วนตรีโกณมิติจะได้ว่าไซน์เบต้าจะเท่ากับ b ส่วน 2 ส่วนด้วย r ซึ่งก็คือ b ส่วนด้วย 2r เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 2r จะเท่ากับ b หารด้วยไซน์ b ลักษณะเดียวกันนะลูกจะได้เท่ากับ a หารด้วยไซน์ a แล้วก็ c หารด้วยไซน์ c เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของ law of sine นะลูก อ่ะ มาดูกันต่อลูก เมื่อกี้เราได้สามเหลี่ยมรูปนี้มาแล้วใช่ไหมลูก เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ในรูปนี้ครูสร้างอีกเส้นหนึ่งนะลูก มาตั้งฉาก ด้านนี้สูง h เรามาดูกันลูก ด้านนี้สูง h ใช่ไหมลูก ครูวาดสามเหลี่ยมรูปนี้แยกออกมาด้วย สามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะลูก ซึ่งตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้สูง h ตรงนี้เป็นมุม b ตรงนี้เป็น a กับสามเหลี่ยมด้านบน สามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันด้วยใช่ไหมลูก จากสามเหลี่ยมคล้ายเราจะได้ว่าอะไรลูก ด้านที่คล้ายกันในที่นี้ก็คือ r ส่วนด้วย a จะต้องเท่ากับ b ส่วน 2 ส่วนด้วย h เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น b ส่วนด้วย 2h นะลูก h จึงเท่ากับ ab หารด้วย 2r นั่นเอง เราจะเอา h ตัวนี้ไปทำอะไรใช่ไหมลูก เรารู้ว่าสามเหลี่ยมที่ยาว A B C แล้วก็สูง h เนี่ย จะมีพื้นที่คือ A เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง โดยที่สูงคือ h ในที่นี้ก็คือ AB ส่วนด้วย 2r จะกลายเป็น ABC หารด้วย 4r เพราะฉะนั้น r จึงเป็น ABC หารด้วย 4a นั่นเอง r ในที่นี้คือรัศมีวงกลมนะลูก เหมือนเดิม นี่คือรัศมีวงกลม นี่คือพื้นที่สามเหลี่ยม แต่เนื่องจากรูปนี้เป็นไงลูก เป็นวงกลมที่ใหญ่กว่าสามเหลี่ยม ครูเลยใช้รัศมี r ใหญ่นะลูก จำง่ายๆนะลูก r เล็กคู่กับเลข 2 r ใหญ่คู่กับเลข 4 นั่นเอง ขออีกนิดหนึ่ง มีอีกคนหนึ่งลูก ฮิปโปคราเทส เป็นไงลูก นี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากที่ยาว ABC โดยที่ C ตัวเนี้ยมีค่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองใช่ไหมลูก นี่คือวงกลมรัศมี a ส่วน 2 นี่คือวงกลมรัศมี b ส่วน 2 ส่วนนี่ก็จะเป็น ทั้งสองอันเป็นครึ่งวงกลมนะลูก ครึ่งวงกลมที่รัศมี c ส่วน 2 เพราะว่าการที่มุมตรงนี้เป็นมุมฉาก สามเหลี่ยมอยู่ในมุมฉากเนี่ย เส้นนี้จะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางพอดีถูกไหมลูก ครูแบ่งพื้นที่ของรูปนี้ออกเป็น 5 ส่วน A B C D แล้วก็ E นะลูก เริ่มต้นลูกที่ A บวก C พื้นที่ตรงนี้นะลูก จะเท่ากับครึ่งวงกลมคือพายส่วน 2 รัศมีเป็น a ส่วน 2กำลัง 2 อย่างนี้ เช่นเดียวกัน b บวก d จะเป็นพายส่วน 2 ของรัศมีเป็น b ส่วน 2กำลัง 2 ในขณะที่พื้นที่รูปนี้จะเป็น c บวก d บวก e เท่ากับพายส่วน 2 c ส่วน 2 ทั้งหมดกำลัง 2 ครูเอา3ลบ1ลบ2นะลูก CD ตัดจะเหลือแค่ e ลบ a ลบ b พายส่วน 8 c กำลัง 2ลบ a กำลัง 2ลบ b กำลัง 2 ก้อนนี้เป็น 0 จะได้ว่า e จะเท่ากับ a บวก b นั่นเองนะลูก ก็คือพื้นที่ตรงนี้จะเท่ากับ a บวก b ดูกันต่อลูกที่ topic ที่ 4 เรื่องของวงกลมและสี่เหลี่ยมนะลูก ตรงนี้มี 2 คนนะลูกที่คิดก็คือปโตเลมี my นะลูก บอกว่ามีวงกลม มีสี่เหลี่ยมที่อยู่ในวงกลม สี่เหลี่ยมใดๆนะลูก ตรงนี้เป็น A B C D ตรงนี้ยาว E กับ F แล้วกันครูให้เส้นนี้ยาว E เส้นนี้ยาว F มาดูกันว่าสูตรมันว่ายังไงนะลูก เริ่มต้นนะลูกครูให้มุมตรงนี้กับตรงนี้สังเกตอยู่บนคอร์ดเดียวกันนะลูกเลยเท่ากัน มุมไหนอีกลูกครูให้มุมนี้กับมุมนี้เท่ากันด้วย เป็นมุม3ขีดเหมือนกันพออยู่บนคอร์ดตรงนี้ร่วมกันนะลูก หลังจากนั้นตอนนี้มุมตรงนี้จริงๆมันเท่ากับมุมตรงนี้ใช่ไหมลูก แต่ครูลากเส้นเพิ่มนะลูกคือตรงนี้ ให้มีขนาดเท่ากันด้วยกับมุมนี้ และเส้นนี้แบ่งออกเป็น2ส่วนคือ x กับ y เพราะฉะนั้น f ตัวนี้เท่ากับ x บวก y แน่ๆครูจะได้สามเหลี่ยมคล้ายขึ้นมานะลูก สามเหลี่ยมรูปแรกที่ครูเลือกมาก็คือรูปนี้ ที่ด้านนี้ x ตรงนี้ a ตรงนี้เป็น 1 ขีด ตรงนี้เป็น 2 ขีด มีรูปไหนลูกที่เป็น 1 ขีดกับ 2 ขีด 1 ขีดกับ 2 ขีดก็คือรูปใหญ่นี้เลยใช่ไหมลูก อ่ะ คล้ายกับรูปนี้ ที่ด้านนี้ยาว CB ตรงนี้ 2 ขีด ตรงนี้ 1 ขีด และตรงนี้ยาว เส้นนี้ทั้งเส้นยาว E ใช่ไหมลูก ครูเอาอัตราส่วนของด้านที่คล้ายกันในที่นี้ครูจับ x หารด้วย b จะต้องเท่ากับ a หารด้วย e จะได้ xe เท่ากับ ab เป็นสมการที่ 1 นะลูก ครูใส่สีไว้ให้ สามเหลี่ยมคล้ายรูปแรกคือ คู่สีเหลืองนะลูก สามเหลี่ยมคล้ายคู่ต่อมาก็คือ คู่สีเขียวนะลูก สังเกตดีๆนะลูก สามเหลี่ยมรูปนี้ ตรงนี้เป็นมุมอัลฟา มีมุมตรงนี้เป็นซีตาแล้วกันครูให้2ขีดเป็นซีตา มีมุมตรงนี้เป็นซีตาบวกอัลฟา ตรงนี้เป็น 3 ขีด ด้านนี้ยาวอยู่ E ขณะที่ตรงนี้เป็น D ตรงนี้เป็น A กับอีกรูปหนึ่งก็คือรูปนี้ คล้ายกัน เพราะว่ารูปนี้เองมุมตรงนี้ก็เป็นซีตาบวกอัลฟา ตรงนี้เป็น 3 ขีด ตรงนี้เป็น y ตรงนี้เป็น c ครูเอาด้านที่คล้ายกันหารกันเหมือนเดิมนะลูก ในที่นี้ครูเอา e หารด้วย c จะเท่ากับ d หารด้วย y คูณไขว้ขึ้นไปเป็น ye เท่ากับ cd และเมื่อเอา 1 กับ 2 มาบวกกัน ตรงนี้จะเป็น e คูณกับ x บวก y เท่ากับ ab บวกกับ cd ซึ่ง x บวก y มีค่าเท่ากับ f ตรงนี้ก็เป็น ef a b c d อย่างนี้ใช่ไหมลูก a บวก b a คูณ b บวก c คูณ d จะเท่ากับ e คูณ f ก็คือเอาด้านตรงกันข้ามคูณกันบวกกันจะเท่ากับผลคูณของเส้นทแยงนั่นเองนะลูกจำไม่ยากนะลูกตรงนี้ สูตรจำง่ายมาก นี่คูณนี่บวกนี่คูณนี่ จะเท่ากับนี่คูณนี่ นี่คือปโตเลมีนะลูก สี่เหลี่ยมในวงกลม อีกคนหนึ่งก็คือบามากัฟตาหรือว่ากุฟตานะลูก รูปเดียวกันนะลูกก็คือมีวงกลม แล้วก็มีสี่เหลี่ยม ซึ่งมีด้านยาว A B C D พื้นที่เป็น A ตรงนี้ครูขอไม่พิสูจน์นะลูก จะได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมในวงกลมนี้เป็น square root s ลบ a คูณ s ลบ b คูณ s ลบ c คูณ s ลบ d โดยที่ s ตัวนี้หาได้จาก a บวก b บวก c บวก d ส่วนด้วย 2 สูตรคล้ายๆฮีรอนเลยนะลูกครูขอไม่พิสูจน์ให้ดูนะลูก เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป topic ที่ 5 ลูก การใช้วงกลมในการวิเคราะห์ทางเรขาคณิตนะลูก เรามักจะใช้กับโจทย์นะลูก ที่เป็นสี่เหลี่ยมที่มีผลบวกของมุมตรงกันข้ามเท่ากับ 180 องศานะลูก เช่นเราเจอสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งนะลูกที่มุมตรงนี้เป็นซีตามุมตรงนี้เป็น 180 ลบซีตานะลูก เราสามารถสร้างวงกลมผ่านจุดยอดทั้ง 4 นะลูก มาช่วยในการวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ได้ เพราะเรารู้ว่าสี่เหลี่ยมที่อยู่ในวงกลมเนี่ยจะมีมุมบวกกันเป็น 180 อีกคู่หนึ่งก็เช่นเดียวกันนะลูก มันจะเป็นเบต้ากับ 180 ลบเบต้าอัตโนมัติอยู่แล้วกับอีกแบบหนึ่งก็คือ สี่เหลี่ยมที่มีมุมของเส้นทแยงนะลูก เขียนทแยงผิดเท่ากัน 2 คู่ ก็คือถ้าเกิดเราเจอสี่เหลี่ยมรูปหนึ่ง มีเส้นทแยงตัดกันแล้วมุมตรงนี้เป็น 20 20 ตรงนี้เป็น 10 10 เราก็จะรู้ได้เลยว่าวงกลมสี่เหลี่ยมรูปนี้อยู่ภายในวงกลมที่ผ่านจุดยอดทั้ง 4เพราะ 20 กับ 20 นี้เท่ากันเพราะว่าอยู่ภายใต้คอร์ดนี้ร่วมกัน 10 กับ 10 นี้เท่ากันเพราะอยู่ภายใต้คอร์ดนี้ร่วมกันนั่นเองนะลูกครูขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ